สวัสดีค่ะ คุณรตีพาเที่ยวและกินไปในต่างแดนนะคะ วันนี้เรามี เรื่องมาคุยกันเล่นๆนะคะ อาจจะใครมีไอเดียอะไรหรือมีความคิดเห็นยังไง เดี๋ยวเรามาแชร์ประสบการณ์กันค่ะนะคะ ท่านสามารถที่จะคอมเมนต์ลงมาใต้คลิปได้เลยนะคะว่ามีความคิดเห็นยังไง หัวข้อที่เราจะคุยกันในวันนี้นะคะคือ อยากให้มีการยกเลิกการลงทะเบียน Thailand Pass เพื่อขอ QR Code เดินทางเข้าประเทศไทยไหม <laughs> น่าสนใจใช่ไหมคะ หัวข้อนี้นะคะ ส่วนคุณรตีนะคะ เอาเป็นว่านี่คือความคิดเห็นส่วนตัวนะคะ ว่า ถามว่า ต้องการให้ยกเลิกการลงทะเบียน Thailand Pass เพื่อขอ QR Code เดินทางเข้าประเทศไทยไหม นะคะ คุณรตีตอบว่า ต้องการให้ยกเลิกค่ะ <laughs> นะคะ ต้องการให้ยกเลิกเป็นอย่างยิ่งนะคะ อันนี้คือความคิดเห็นส่วนตัวของคุณรตี มีเหตุมีผลค่ะ ว่าทำไมถึงต้องการให้ยกเลิกนะคะ เอาเหตุผลมาว่ากัน คุณรตีก็มีเหตุผลของคุณรตีนะคะ ว่า สาเหตุที่อยากให้ยกเลิกการลงทะเบียน Thailand Pass เพื่อขอ QR Code เดินทางเข้าประเทศไทยเนี่ยทำไมถึงอยากให้ยกเลิกนะคะ เหตุผลของคุณรตีก็คือนะคะ เอาง่ายๆว่า มันไม่มีความจำเป็นนะคะ เป็นข้อมูลที่ไม่มีความจำเป็นที่จะต้องไปบันทึก หรือไปเสียเวลาทำกรอกรายละเอียด แล้วก็รอเวลารอคำตอบอยู่ตรงนั้นนะคะ เพราะว่าตามระเบียบใหม่ตามมาตรการใหม่ที่เดินทางเข้าประเทศไทยในช่วงนี้นะคะ ถ้าเป็นคนไทยหรือคนที่ถือพาสปอร์ตไทยเนี่ย การลงทะเบียน Thailand Pass เนี่ยก็มีแค่กรอกข้อมูล กรอกรายละเอียดส่วนตัวลงไปนะคะ หลังจากนั้นก็แนบ เอกสารที่เป็นหนังสือเดินทางหรือพาสปอร์ตลงไป แล้วก็แนบ บันทึกการฉีดวัคซีนลงไปเท่านั้นเอง ส่วนชาวต่างชาตินะคะ ก็เพิ่มประกันสุขภาพเข้าไป แค่นั้นเองค่ะคือหลักฐาน ทีนี้ทำไมถึงว่ามันเป็นเรื่องซ้ำซ้อน ไปลงทะเบียนแนบเอกสารอะไรต่างๆ มันซ้ำซ้อนค่ะ แล้วไม่มีความจำเป็นนะคะ เพราะว่าเวลาเราไปเช็คอินที่สนามบินนะคะ ทางสายการบินที่เคาน์เตอร์เช็คอินนะคะเขาก็ตรวจสอบอยู่แล้วค่ะ หนังสือเดินทางเราต้องโชว์ให้เขาดูอยู่แล้วนะคะ แสดงให้เขาดูอยู่แล้ว บันทึกการฉีดวัคซีน สายการบินเขาก็ขอดูอยู่แล้วค่ะ ตอนเช็คอิน <laughs> นะคะ หรือประกันสุขภาพอย่างนี้ค่ะ สำหรับชาวต่างชาติ ถ้าให้สายการบินเขาตรวจสอบหรือให้สายการบินเขาเช็คเขาก็เช็ค ได้อยู่แล้วนะคะ แล้วทีนี้ มีความจำเป็นอะไรคะที่จะต้องไปลงทะเบียน Thailand Pass ก่อนเดินทางรอ QR code ก่อนรอการอนุมัติก่อน นะคะซึ่งไม่มีความจำเป็นเลยค่ะ นะคะเอกสารที่เราแนบข้อมูลที่เราให้มันก็มีหมดแล้วอยู่ในของเราที่เราไป เช็คอินที่เคาน์เตอร์เช็คอินของแต่ละสายการบินนะคะไม่มีความจำเป็นที่จะทำ นี่คือความคิดเห็นของคุณรตีค่ะ และทีนี้ ถ้าบอกว่ามันเป็นข้อมูลที่จะบันทึกไว้ ของกระทรวงการต่างประเทศ อะไรประมาณนี้ ที่จริงอ่ะ ยังไงก็มีข้อมูลอยู่แล้วนะคะตั้งแต่เราเช็คอินมาเลยค่ะนั่นแหละค่ะคือเราเริ่มเดินทางมาประเทศไทยแล้ว หลังจากนั้นพอเราเข้ามาถึงประเทศไทยนะคะ ที่เราไปสแตมป์ตรงตม.ที่ตรวจคนเข้าเมืองอะนะคะ ถ้าเป็นคนไทยก็สแกนลายนิ้วมือหรือใครสแกนลายนิ้วมือมันไม่ได้ก็สแกนพาสปอร์ตชาวต่างชาติก็เช่นเดียวกันค่ะแล้วตอนจะเข้าเมืองก็มีรายละเอียดอยู่แล้วว่าคุณจะไปพักที่ไหนอยู่บ้านเลขที่เท่าไหร่ที่อยู่อะไรนะคะชาวต่างชาติก็เหมือนกันค่ะก็มีใบให้กรอกอยู่แล้วว่าเมื่อคุณเดินทางถึงประเทศไทยเนี่ยคุณจะไปพำนักที่ใด ก็มีข้อมูลมีที่อยู่อยู่แล้วนะคะซึ่งมันไม่จำเป็นนะคะไม่จำเป็นอันนี้จริงๆสำหรับคุณรตีนะคะคือ สรุปแล้วค่ะ นะคะคือความคิดเห็นอย่าง จริงใจนะคะอย่างตรงไปตรงมาก็คือไม่มีความจำเป็นที่จะต้องลงทะเบียน Thailand Pass เพื่อขออนุมัติ QR Code เดินทางเข้าประเทศไทยนะคะ เพราะว่ายังไงยังไงก็ตามข้อมูลคนที่จะเดินทางเข้าประเทศไทยมันมีอยู่แล้วมีครบอยู่แล้วนะคะ ทีนี้ <laughs> ใครมีความคิดเห็นยังไงนะคะ มีความคิดเห็นยังไง ถ้ามีความคิดเห็นอยากให้ยกเลิกการลงทะเบียน Thailand Pass ก็ให้เหตุผลประกอบมานะคะเขียนมาใต้คอมเมนต์เลยค่ะส่วนใครที่มีความคิดเห็นว่า ควรจะลงทะเบียน Thailand Pass ต่อไปสำหรับคนที่จะเดินทางเข้าประเทศไทยควรได้รับ QR Code อนุมัติก่อนอะไรประมาณนี้ก็ให้เหตุผลมาค่ะว่าทำไมถึงต้องการให้มีการลงทะเบียน Thailand Pass เพื่อขอรับ QR Code ต่อไปเรื่อยๆนะคะนี่คือเรามาแสดงความคิดเห็นกันไม่มีผิดไม่มีถูกนะคะเป็นความคิดเห็นส่วนตัวเป็นความคิดเห็นของพวกเราที่มาแลกเปลี่ยนเรียนรู้กันนะคะ <laughs> และทีนี้อีกเหตุผลที่สองนะคะ อันนี้ก็พบมาเยอะหลายท่านนะคะบอกว่า ถ้าประเทศไทย ยังมีการลงทะเบียน Thailand Pass อยู่เนี่ย คงไม่ได้กลับละค่ะเพราะว่าทำไม่เป็น นะคะ อันนี้เรื่องจริงค่ะยอมรับนะคะคนไทยหลายๆท่านที่อาศัยอยู่ต่างประเทศ ทำไม่เป็น นะคะเข้าไปในเว็บไซต์นี้ไม่เป็นแล้วก็กรอกรายละเอียดต่างๆนะคะคือคำว่าทำไม่เป็นก็คือไม่เป็นนะคะบางคนแก่แล้วอย่างเงี้ยไม่มีลูกหลานไม่มีคนดูแลไม่มีคนเคียงข้างที่จะทำให้ อันนี้เรื่องจริงนะคะ แล้วก็ชาวต่างชาติอีกนะคะชาวต่างชาติหลายๆท่านที่อยู่ต่างประเทศก็บอกว่า มีเหตุผลอะไรที่จะต้องลงทะเบียน Thailand Pass ยุ่งยากเพราะฉะนั้นถ้าช่วงนี้ประเทศไทยยังยุ่งยากในการเดินทางเข้าประเทศไทยอยู่พวกเราก็ขอไปพักร้อนที่ประเทศอื่นก่อนแล้วกันรอจนกว่าประเทศไทยจะง่ายขึ้นเราชอบประเทศไทยเราอยากเดินทางไปประเทศไทยแต่เราก็ต้องรอ นี่คือเสียงจากชาวต่างชาติหลายๆเสียงที่ได้ยินมานะคะ อันนี้ก็คือ เหตุผลของแต่ละคนในเรื่อง Thailand Pass นะคะ วันนี้คุณรตีก็ มาขอความคิดเห็น คุยกันแลกเปลี่ยนเรียนรู้กันนะคะเล่นๆสมมุติว่านะคะก็ เขียนคอมเมนต์มาเลยค่ะแลกเปลี่ยนเรียนรู้กันนะคะมีเหตุมีผลซึ่งกันและกันไม่มีใครผิดไม่มีใครถูกนะคะคุณรตีขออาสาเป็นสื่อกลางในการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ณตรงนี้ค่ะนะคะ คุณรตีก็ขอขอบคุณแฟนๆทุกท่านนะคะ FC ทุกท่านที่ติดตามคุณรตีพาเที่ยวและกินไปในต่างแดนตลอดมาและตลอดไปให้กำลังใจตามให้กำลังใจกันตลอดนะคะขอบคุณที่ติดตามขอบคุณที่รับชมนะคะขอบคุณที่มอบกำลังใจให้กันเสมอมานะคะ ขอให้ทุกท่านโชคดีมีความสุขปลอดโรคปลอดภัยนะคะเจอกันใหม่ในคลิปหน้าคุณรตีเอาวิวทะเลสวยๆมาฝากนะคะที่อ่าวดงตาลอำเภอสัตหีบจังหวัดชลบุรีค่ะใครมีโอกาสมาทางนี้แวะมาเที่ยวกันนะคะสำหรับวันนี้คุณรตีขอกล่าวคำว่าสวัสดีค่ะ